ภาพสวยคมชัดต้องที่นี่ครับ มุมที่เราชำนาญสุดแล้วกะให้นักท่องเที่ยวคือหายากครับจะได้ฉากแบบนี้นะ
ขนพวกแบบผักอะไรไปพวกเกาะล้านสัมภาระของ
เอามอเตอร์ไซค์ไปได้อะไรได้
ใช่ครับ
หาที่จอดรถที่ไหนได้บ้าง ถ้าจะมาเที่ยวเกาะล้านเนี่ย ป้ายคืออันนี้คือโรงแรมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้โรงแรมบาลีฮายเรสซิเดนซ์ค่ะ
อ๋อ เพราะว่าดูตามข้อมูลมานี่คือหาที่จอดรถที่ไหนได้บ้าง ถ้าจะมาเที่ยวเกาะล้านเนี่ยเขาบอกว่าที่นี่คือมีทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าก็ทางโค้งลงที่แหลมบาลีฮายแต่ว่าสังเกตป้ายคือตรงบาลีฮายเบย์เรสซิเดนต์
บริการรับฝากรถไปเกาะล้าน
เออ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเอ่อเข้าไปตรงนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยเอ่อขายตั๋วให้อะค่ะ
เดี๋ยวเราซื้อบัตรชำระค่าบริการเลย แล้วก็จอดรถยนต์ตรงนี้
ใช่ค่ะ
อืม
จอดกลางวันก็ค่าบริการจะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท
อ๋อครับ
ถ้าค้างคืนก็สองร้อยบาทสำหรับรถรถเก๋งนะคะ ถ้าเป็นรถตู้ก็จะสองร้อยห้าสิบบาท
ครับ
ถ้าเป็นชั้น
อ๋อ
C ชั้น B ชั้น A อันนี้จะเป็นของโรงแรม
อ๋อครับ
แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าที่จะมาฝากรถอะค่ะ จะมีน้องเจ้าหน้าที่อะค่ะ
อ่า
พาจอดก็คือจะมีเจ้าหน้าที่อยู่แต่แต่ละชั้นนะคะ
อ่า อ๋อจะจะแยกโซนให้ระหว่างลูกค้าของที่มาพักที่โรงแรมกับลูกค้ามาเช่าบริการจอดรถ
ใช่
มอเตอร์ไซค์จอดตรงไหนครับ
มอไซค์เอ่อไปไปเข้าอีกข้างหนึ่งค่ะ
ในบริเวณเชิงสะพานที่จะมาตรงแหลมบาลีฮายนะครับ ให้เรา keep เลนเลนซ้ายเลยนะ อ่าก็บริการ
ซ้ายได้เลยพี่จอดรถก่อนแล้วไม่เป็นร้านเลี้ยวซ้ายก็เลยครับ
มีกล้องวงจรปิด
มีคนดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมงครับพี่
อ๋อครับ
มีรอพอมาเปลี่ยนอีกทีตอนห้าโมงดูแลถึงเช้าผมก็เข้ากะเช้ากัน
มีห้องน้ำห้องน้ำทางไหนครับ
ห้องน้ำก็จะอยู่ตรงต้นไม้ได้เลยครับ
ถ้าเราลงสะพานมาก็ชิดซ้ายเลย
ซ้าย เต็มวันก็สองร้อยบาทพี่รับรถกี่โมงก็ได้
สองร้อยบาท อ่า
ซ้ายเข้าไปด้านในเลยครับพี่จอดรถกับร้านนะครับ
ดูแลคิวให้นะครับ ที่ไหนว่างไม่ว่างน้องก็คอย service นะครับ ดังนั้นก็สองร้อยบาทเหมือนกันนะครับ ยาวมาถึงนี่เลยครับ รับฝากรถนะครับ เก่งบริหายนะครับ เป็น car park รับฝากจอดรถไปเกาะล้าน ไปกลับค้างคืน มีรปภดูแลให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมกล้องวงจรปิด บริการร้านอาหารเครื่องดื่มนะครับ หมายถึงว่าถ้าเราจะเข้าห้องน้ำก็มีค่าบริการ สิบ บาทนะครับ แล้วก็อาบน้ำ สี่สิบ ข้างในจะมีเป็นอาคารอยู่ในร่มนะครับแล้วมีร้านอาหารตามสั่งเครื่องดื่มก็มีนะครับ ถือว่าถ้าใครแวะมาตรงนี้สิ่งอำนวยความสะดวกสบายมีนะครับ ห้องน้ำอาหารการกินนะครับ อ่าโอนี้เดี๋ยวเราไปดูในจุดอื่นของบริการจอดรถลำดับถัดไปนะครับ เดี๋ยวสงสัยครับกำลังจะเดินย้อนกลับไปสังเกตเห็นทางฝั่งทางด้านนี้มันจะมีเหมือนเป็นท่าเรือใหญ่ๆครับ อยากจะรู้มันคืออะไรครับ คือเรือเยอะนะครับ เดี๋ยวลองเดินไปดูกัน คิดว่าเป็นเรือที่ขนส่งสัมภาระนะครับ หรือไม่ก็เป็นขยงขยะ จากเกาะล้านมานี่นะครับ หรือยังไงกันไปดูกันนะครับ จุดจอดเรือจุดจอดรถ โอ้ มาดูด้วยครับเรือสปีดโบ๊ทลำใหญ่ ในโซนนี้น่าจะเป็นขนส่งเรือหรือไม่ก็ รับฝากเรือหรือเปล่า
ท่าใหม่ครับท่าใหม่
ท่าใหม่
ใช่ครับท่าใหม่ไว้เอาเรือขึ้นเรือลงครับพี่
คือท่าอะไร อ๋อคือเรือสปีดโบ๊ทเอาขึ้นนี้
ใช่ครับใช่ไม่เอามาขึ้นจอดไว้ฝั่งนี้ครับพี่จอดเรียง
อ๋อ มันเป็นเรือใครเรือของเจ้าของแล้วก็
เรือของเจ้าของพวกบริษัทหนึ่งๆครับพี่
มาเช่า อืมเอามาเก็บเหมือนพักเรือไว้
ใช่ครับใช่ครับเวลาเอาไว้วิ่งแขกครับพี่
โอ้ อืมคือบางทีเราจอดอยู่ในน้ำนานๆมันก็
มาใช่ตะไคร่ใช่ครับพี่เครื่อง
ทำให้เสื่อมเนาะ ก็เอาขึ้นบนบนฝั่ง
ใช่ครับ
โอ
เพราะต้องเช็คสภาพเครื่องเรืออะไรอย่างนี้ด้วยครับพี่
้ โอ้ครับย่านนี้เลยเขาให้บริการอะไรบ้างตรงนี้ครับน้อง
ด้านนี้เหรอพี่
อืม
ด้านนี้อืม
ขนของไปเกาะล้านไหม
ส่วนมากจะเป็นขนของไปเกาะล้านนะพี่ขนพวกรถขนพวกแบบผักอะไรไปพวกเกาะล้านแต่ถ้าเขา
จะ เอามอเตอร์ไซค์ไปได้อะไรได้
ใช่ครับ
อยู่ตรงด้านหน้าของป้ายพัทยาเลยนะครับมันก็จะมีลานจอดกว้างๆของเอกชนท่านผู้ชมและนอกจากนั้นยังมีการขนส่งสัมภาระซึ่งดูแลโดยเมืองพัทยานะครับอยู่ด้านนี้ย่านนี้ เรือลำใหญ่ตรงนี้คือเอาไว้ขนปูนขนทรายขน อุปกรณ์ก่อสร้างไปที่เกาะล้านนะครับ ซึ่งขนได้เยอะนะครับ ส่วนสัมภาระอย่างอื่นอาจจะเป็นผัก ผลไม้หรือสัมภาระต่างๆที่คนชุมชนที่เกาะล้านนะครับก็จะเป็นอีกลำหนึ่ง แต่ตอนนี้เรามาดูตรงนี้ก่อนดีกว่า อ่ามาดูการขึ้นลงเรือที่เป็นการ ขนย้ายเรือจาก ท้องทะเลครับมาจอดพักไว้เพื่อ ให้มันอยู่ได้ยาวนานอยู่บนบกครับไม่ได้แช่น้ำไว้ตลอดนะครับ ไดมอนด์ครับพีไดมอนด์เดอะซันแปด เป็นสปีดโบ๊ทลำใหญ่ครับ จุผู้โดยสารได้สามสิบสองคนนะครับก็จะเป็นไซส์ขนาดถือว่าใหญ่เลยนะครับ ก็ใส่เทรลเลอร์นะครับขนย้ายกันอย่างนี้เลยครับเพื่อนำจาก ท้องน้ำทะเลครับเอามา พักไว้ด้านบนนะครับมันจะได้ อ่าเหมือนรักษาสภาพของเรือได้ได้นานๆนะครับถ้าอยู่ในน้ำนานๆมันอาจจะมี เขาเรียกปลวกไหมไม่ไม่ใช่ปลวกมันจะเป็นเพียงครับเพียงทะเลครับมาเจาะมา กัดเซาะนะครับหรือมีตะไคร่น้ำขึ้นนะครับ มาตอนนี้เรามาดูส่วนของ บริเวณอีกที่หนึ่งของแหลมบาลีฮายเป็นสถานที่ ฝากรถฝากเรือนะครับที่เราเห็นตรงนี้ก็กำลังเตรียมเทรลเลอร์ใส่รถ รถไถนะครับ แล้วก็เอาไป เตรียมพร้อมเพื่อจะนำเรือสปีดโบ๊ทขึ้นนะครับ ไปดูกันแบบใกล้ชิดกันเลยครับ ก็ เนี่ยครับ ไปครับไป เอาสะดุดสะดุด แท็กเตอร์ไม่พร้อมครับ มีสะดุดครับ สำลักน้ำมันหรือน้ำทะเล อ่ะโอเคครับ ไปดูจุดจอดรถต่อครับ มาดูลานจอดนะครับอีกลานหนึ่งก็อันนี้ของเมืองพัทยาจอดฟรีในวันหยุดครับ มีทั้งรถจักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์นะครับ ในลานสีฟ้านะครับคือเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เข้ามาจอดได้เลยครับ เข้ามาตั้งหลักนิดนึงตั้งหลักในโซนนี้ก่อน นี่ นะครับ ในย่านนี้คือเป็นสวนสาธารณะท่าเทียบเรือเป็นหน่วยงานไหนครับเนี่ย
ตากล้องเขาถ่ายรูปช่างภาพ
ภาพสวยคมชัดต้องที่นี่ครับมุมที่เราชำนาญสุดแล้วกะให้นักท่องเที่ยวคือหายากครับจะได้ฉากแบบนี้นะ ได้ภาพ เร็วสมใจนะครับ อ่ากรุ๊ปทัวร์มาขึ้นรถก็ต้องเดินผ่านเส้นนี้ครับ ดังนั้นกรุ๊ปทัวร์แต่ละที่ที่พานักท่องเที่ยวไปก็จะมาเลือกดูภาพ ก็ซื้อเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
จีนอินเดียเกาหลีก็มี
แล้วแต่เราจะไป contact มากับทางโรงแรมรีสอร์ทใช่ไหมครับ
ครับผมใช่เขาจะมีไกด์ของเขามาไกด์พาลูกค้ามาคือ
อ๋อ
book มาแล้วว่าลงบริษัทเราอันนั้นเขาเรียกเด็กอะไร
ส่วนอันนี้เขาเรียกว่าเด็กอะไร
อันนี้ตากล้องช่างภาพ
ตากล้องอย่างเดียวซึ่งก็ตะลุยไปตามพื้นที่
ครับผมใช่เราถ่ายรูปเขามาแล้วเราก็มาขายเขาโดยที่เราไม่ได้บังคับ
อ๋อ
ว่าให้เขาซื้อเขา
อ่า
เขาถูกใจเขาก็ซื้อ
ถูกใจเดี๋ยวจะลองให้ดูผลงานมืออาชีพ
ครับผม
ขอดูภาพได้ไหม
ได้ครับไปดู
เอาไปดูกันครับ เอา moment แบบไหนครับได้หมดนะครับแลนด์มาร์กอยู่ตรงหอนาฬิกาอันนี้เป็นบริษัทอะไรครับ
เล่นก็เล่นครับ เล่น for เล่น
เลนฟอเรน สังเกตเสื้อสีฟ้านี่นี่โอ้ photographer นะครับจะมีเป็นเขาเรียกว่า template ของอันนี้ให้นะครับ รับรองอ่านี่นี่นะ หายากครับได้แบบเหินฟ้าอย่างนี้ครับคุณถ่ายเองไม่ได้แน่นอนนะครับ เป็นหนึ่งกิจกรรมของแหลมบาลีฮายนะครับ สังเกตหอนาฬิกาแล้วก็ตึกสีเขียวครับเป็นลานจอดรถอัตโนมัติของทางเมืองพัทยา
จอดรถฝากรถไปเกาะล้าน เลี้ยวขวาเข้าอาคารได้เลยครับ อาคารจอดรถยังไม่เต็มครับ
<laughs>
จอดรถฝากรถไปเกาะล้าน เลี้ยวขวาเข้าอาคารได้เลยครับ
รถแบบที่เข้าตึกไม่ได้ ลูกค้าสะดวกจอดตรงนี้
อ๋อก็ขอจอดตรงนี้ได้ถ้ายังไม่เต็มเนาะ
ใช่
เงื่อนไขของรถที่จะมาจอดต้องยังไงบ้างครับ
ความสูงไอ้ใต้ท้องรถอะต้องไม่ต่ำประมาณสักสิบสามเซนนะพี่ มันจะมีไม้วัดอยู่อะ
ไม่ถึงยี่สิบเซนใช่ไหม
สิบประมาณสิบสามเซนเองไม้
อ๋อ
มันจะมีไม้วัดอยู่ตรงนู้นอะ
ครับต้องมีการวัดใต้ท้องรถ
ใช่
กับบนรถไม่สูงเกินเท่าไหร่ครับ
รอเมตรเก้าสิบครับพี่ฮุนไดสูงสุด
เมตรเก้า
บันได
อ๋อประมาณเมตรเก้าสิบ เพราะว่ามันจะเกี่ยวกับการลิฟต์ยก
คาลิฟคาลิฟ คาลิฟ
เออนะครับ
ติคาลิฟ
อ่าทีมงานใส่เสื้อยูนิฟอร์มครับดูดูเป็นระบบระเบียบนะครับสำหรับครั้งนี้ก็ อ่าไปดูได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ารถขึ้นยังไงนะครับ นี่ครับ อ่าโหนี่ขึ้นเลยครับสุดยอดขึ้นแบบนี้กันเลย โอ้นี่ขึ้นแบบนี้ก็ท่านผู้ชม เนี่ยจะเป็นลานแบบนี้ครับข้างใน ยกขึ้นจอดตามช่องที่ว่างนะครับ ราคาตามเรทนี้ครับ ค่าเรทเหมือนเดิมครับก็จ่ายตังค่าบริการตามนี้นะครับ อืม อันนี้คือคันต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับ มาเดินมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งของฝั่งทางด้านขวาแล้วกันของตึกสีเขียวนะครับจะเป็นตึกที่ใกล้สุดละเป็นลานจอดรถที่ใกล้ทางทางลงเรือมันจะมีฝั่งนี้ด้วยนะดูลานจอดรถอีกฝั่งหนึ่ง มาเข้ามาย่าน Walking Street นะครับ เนี่ยลานจอดรถของทางบริไฮเบย์ที่เป็นส่วนของรถจักรยานยนต์ ต้องมาจอดตรงนี้ครับ มาดูพิกัดก็คือประตูโค้งทางเข้าอันนี้คือด้านหลังของ Walking Street นะครับ ส่วนลานจอดรถของทางบริไฮเบย์ที่เป็นมอเตอร์ไซค์ มาฝั่งนี้ครับ รถยนต์ก็มาได้นะ ราคาเดิมครับ ที่จอดรถของบริไฮบริไฮเบย์อยู่ทางนี้ รถจอดอยู่ด้านในอย่างปลอดภัย ดูสถานที่ก็โอเคนะครับเป็นแถวเป็นแนวเลยนะอยู่ด้านในอาคารนะครับ ถ้ามันไม่พอจอดเต็มเดี๋ยวก็ให้ไปจอดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งที่จอดได้ก็จะขยับถัดไปอีกอันนั้นจะกลางแจ้งนิดนึงนะแต่อยู่ในร่มต้นไม้นะครับ อยู่ด้านหลังนะครับซึ่งก็มาติดต่อน้องที่นั่งตรงนี้ก่อนก็เป็นพื้นที่ของทางบริไฮเบย์หมดเลย โซนนี้จะจอดรถยนต์แล้วก็จักรยานยนต์
ใช่
แต่ในตัวของอ่าอ่าตัวโรงแรมเองจอดได้เฉพาะรถยนต์ใช่ไหม
ใช่ใช่ฝั่งนั้นจอดได้รถยนต์วันวันหนึ่งอ่ะ
อ๋อโอเคแต่ถ้าเกิด วันหนึ่งก็หกสิบบาทแค่นั้นเองเนาะ
เออถ้าถ้าค้างก็หกสิบ
ค้างวันหนึ่งไปที่เกาะล้านมาพรุ่งนี้เช้านะ
ใช่
รถตู้รถสองแถวผ่านจุดนี้หมดนะครับ หรือเราจะไปหมอชิตเบกมัยก็ขึ้นตรงนี้นะครับ สะดวกครับไม่ต้องออกไปข้างนอก อ่ะ คือจริงๆจะมาบินโดรนแต่ว่าต้องขออนุญาตนะครับ วันนี้ก็มาให้ชมบรรยากาศที่เป็น บริเวณทั่วๆไปรอบๆของทางแหลมบาลีฮายดูจุดที่จอดรถต่างๆของบริเวณท่าเรือนะครับกะว่าจะดูภาพมุมสูง ไปถามเจ้าที่ข้างใน บินไม่ได้ต้องมีใบอนุญาตมาต้องไปขออนุญาตให้เป็นทางการแล้วก็มาบินโดรนได้